หลังจากที่ได้ทรงประกาศศาสนา มาเป็นเวลาหกปีกว่า พระราชบิดา จึงได้ส่งมหาอมาตย์และคณะ มาทูลเชิญกลับกรุงกบิลพัส แต่พระพุทธองค์ ได้ทรงยับยั้งไว้ถึงเก้าครั้ง เมื่อถึงครั้งที่สิบ กาลุทายีอมาตย์ ผู้เป็นสหชาติ มาทูล จึงได้เสด็จไป และจำนวนคณะอมาตย์ที่พากันมาทั้งสิบครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน คนนั้น ต่างก็พากันบวชหมดทั้งสิ้น การเสด็จกลับกรุงกบิลพัสในครั้งนี้ จึงมีภิกษุสงฆ์ถึง สองหมื่น รูปด้วยกัน ซึ่งการที่พระพุทธองค์ได้ทรงยับยั้ง ก็เพื่อที่จะทรมานพระญาติ ให้ลดมานะทิฏฐิ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึง พระญาติบางคน ก็ยังมีมานะทิฏฐิแรง ไม่ยอมมาถวายบังคม แต่จัดให้เจ้าหญิงเจ้าชายศากยะ ที่เยาว์วัยกว่าพระพุทธองค์เข้ามาถวายบังคมแทน แต่ในภายหลังเมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ก็ได้พากันถวายบังคม ด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใสเป็นอันมาก
เช้าของวันรุ่งขึ้น ชาวเมืองแตกตื่นกันโกลาหล ด้วยไม่เคยคิดว่า พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นกษัตริย์โดยพระชาติกำเนิด จะเสด็จออกบิณฑบาต ต่างช่วยกันจัดหาข้าวน้ำอาหาร มาถวายกันอย่างล้นหลาม เสียงอื้ออึงโกลาหลของชาวเมือง ทำให้พระนางพิมพาได้ออกมาดู และชี้ให้พระราหุล ดูพระพุทธเจ้า ผู้เสด็จนำหน้าเหล่าภิกษุสงฆ์ พร้อมกับกล่าวว่า
นั่นแหละ คือพระบิดาของเจ้า ท่านกำลังทรงนำเหล่าสาวก พากันเดินอย่างสงบ เรียบร้อย น่าเลื่อมใสยิ่งนัก
โอ้อะไรกันนี่ เหตุไฉนพระลูกเจ้าจึงเสด็จมาเที่ยวบิณฑบาต ดุจดังขอทานให้เป็นที่อัปยศผิดธรรมเนียมของกษัตริย์ทำไมจึงไม่เสด็จไปเสวยที่พระราชวังล่ะฮึ
ดูก่อนมหาบพิตร การบิณฑบาตนี้มิใช่การขอทาน แต่เป็นการโปรดสัตว์เพื่อแสดงธรรมให้ชนทั้งหลายได้เห็นความสงบสำรวม ความเบิกบานแจ่มใส ความไม่ขี้โลภ ความไม่หวงแหน ไม่กักตุน อันเป็นพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่กระทำสืบทอดกันมา
หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรงฉันภัตตาหารในวังของพระราชบิดา ก็ได้เสด็จเลยมาโปรดพระนางพิมพา พร้อมกับพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร และพระเจ้าสุโธทนะ
พระนางพิมพาทรงเศร้าโศกเสียพระทัย นับแต่ที่พระพุทธองค์ได้เสด็จหนีออกบวช ด้วยเข้าพระทัยว่าพระนางถูกพระพุทธองค์ทรงทอดทิ้ง ความเสียพระทัยยิ่งมีมากขึ้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาใกล้ ขนาดพระเจ้าสุทโธทนะรับสั่งให้มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระนางยังเสด็จมาไม่ได้ จนเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่ประทับของพระนางเอง พระนางก็ลุกไม่ได้ จนพนักงานฝ่ายในต้องจูงและประคองกันมาพอมาถึงที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระนางก็ล้มฟุบลง กลิ้งเกลือกพระเศียร ลงเหนือพระบาทพระพุทธเจ้า แล้วพิราบรำพันกันแสงแทบสิ้นสมปฤดี
พระเจ้าสุทโธทนะทูลพระพุทธเจ้าถึงความดีของพระนางพิมพาว่า เป็นสตรีที่จงรักภักดีไม่เคยแปรพระทัยเป็นอื่นเลย เช่นเมื่อรู้ข่าวว่าพระพุทธองค์ทรงมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร พระนางก็พยายามปฏิบัติตามนั้นในพระราชวัง หาได้อยู่อย่างเสพสุขสบายไม่
พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ว่า พระนางพิมพาจะได้ทรงซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์ แต่เฉพาะในชาตินี้ก็หาไม่ แม้ในอดีตชาติหนหลังอีกหลายชาติ พระนางก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์ตลอดมา และได้แสดงธรรม จนพระนางพิมพาได้ทรงบรรลุเป็นพระโสดาบัน
วันนี้เป็นวันวิวาห์
ในวันที่ห้า แห่งการเสด็จมาของพระพุทธองค์ ได้มีพิธีวิวาหมงคล ระหว่างเจ้าชายนันทะ และเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี พระพุทธองค์ได้ทรงรับนิมนต์ให้มาฉันภัตตาหารที่พระราชวัง เมื่อฉันเสร็จแล้ว ก็ได้ทรงมอบบาตรให้เจ้าชายนันทะ ทรงถือตามส่งเสด็จ พร้อมๆกับได้มีเสียงห่วงใย ของเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี ร้องตามมาว่า
เจ้าพี่ไปแล้วให้รีบเสด็จกลับนะเพคะ
เจ้าชายนันทะ ทรงดำริว่า เมื่อถึงประตูวัง พระพุทธองค์ ก็คงจะทรงหันมารับบาตรคืนไปจากตน แต่ครั้นถึงแล้ว พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงทำอย่างนั้นเลย ครั้นจะมอบบาตรถวายคืนให้พระเชษฐาก็มิกล้า แม้ว่าเสียงร้องเรียกของเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีให้รีบกลับจะยังคงก้องหูของตนอยู่ก็ตาม จนกระทั่งไปถึงพระอารามที่ประทับ พระพุทธองค์จึงได้หันมาตรัสถามพระอนุชาว่า
บวชไหม นันทะ
เจ้าชายนันทะจะปฏิเสธ ก็เกรงพระทัยพระเชษฐา จึงจำใจตอบไปว่า
บวชบวชพระเจ้าค่ะ
วิสัยกษัตริย์เมื่อตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำ พระพุทธองค์จึงได้ทรงให้เจ้าชายนันทะบวช ทั้งทั้งที่เพิ่งแต่งงานเสร็จใหม่ๆ ในวันนั้นนั่นเอง
เป้าหมายของพุทธศาสนา จึงไม่ได้สนับสนุนการแต่งงานแต่อย่างใด แม้พุทธวจนะก็มีกล่าวเอาไว้ว่า บัณฑิต พึงตั้งใจประพฤติตนเป็นคนโสด ส่วนคนโง่ฝักใฝ่ในเมถุน ย่อมเศร้าหมอง
แม้พระนันทะจะบวชแล้ว แต่ใจก็ยังคิดถึงนางชนบทกัลยาณีอยู่ไม่วาย จนคิดจะลาศึกอยู่ท่าเดียว เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงทราบ จึงได้พาพระนันทะ เสด็จไปดูนางฟ้าที่สวยงามกว่านางชนบทกัลยาณี นางฟ้าที่พระพุทธองค์ทรงพาไปดูนั้น ก็หมายถึงพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระนันทะว่า ความรักความสวยงามไม่มีที่สิ้นสุด ที่ยึดถือว่าสิ่งนี้สวยและน่ารัก ก็เพราะยังไม่เห็นสิ่งอื่นที่สวยและน่ารักกว่า พระนันทะได้ฟังแล้วเกิดเบื่อหน่ายคลายความรักและความยินดีในความสวย ตั้งใจปฏิบัติธรรม ไม่ช้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์